สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball คลิปนี้ผมจะมารีวิว Gundam Vidar ที่มาในรูปแบบโมเดลแบบประกอบที่เป็นสเกล Master Grade แล้วก็เป็นสินค้าธรรมดาที่วางขายเมื่อเดือนสามปี สองพันยี่สิบห้า ในราคา หกพันหกร้อย เยนราคาที่ผมได้มาเกือบ สองพัน บาทครับโดยที่ภายในกล่องจะมีคู่มือวิธีการประกอบหนึ่งเล่มกับสติกเกอร์ปกติกับ decal ที่เราสามารถแกะติดได้เลยอย่างละหนึ่งแผ่นส่วนแผงใช้มาทั้งหมด สิบเก้า แผงแบ่งเป็นโครงในเจ็ดแผงแล้วก็มีแผงสีเงินที่เป็นส่วนโช้คกับแผงสีทองส่วนที่เหลือจะเป็นส่วนเกราะด้านนอกกับอาวุธครับและสำหรับใครที่ต้องการดูรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball ครับแล้วตอนนี้ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ง่ายเพียงแค่สละเวลาของท่านไม่กดข้ามโฆษณาครับเริ่มตั้งแต่ส่วนหัวจะเป็นการใช้จุดขยับเป็นบอลจอยที่อยู่ตรงด้านบนคอที่จะทำให้เราหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วยังมีเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยได้ประมาณนี้หรือจะเอียงมาทางข้างซ้ายก็ได้เอียงมาทางข้างขวาก็ได้นะครับและสำหรับตรงส่วนด้านล่างหัวส่วนนี้ก็ยังมีแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากด้วยครับส่วนคอจะเป็นจุดขยับที่เป็น C-clip ที่หมุนมาทางด้านหน้ากับด้านหลังได้นะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะทำให้ส่วนสายไฟสีเทากับโช้คสีเงินเคลื่อนไหวตามครับสำหรับส่วนแขนก็จะเป็นการใช้แกนหมุนที่อยู่ตรงด้านข้างหน้าอกมาติดเข้ากับส่วนหัวไหล่นะครับแล้วก็จะทำให้เราหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็ส่วนด้านในหน้าอกด้านข้างเราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังได้นะครับหรือจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างได้ครับและตอนที่เราทำการหมุนแกนเข้าต่อมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังก็จะทำให้ส่วนโช้คสีเงินทั้งสองส่วนมีการเคลื่อนไหวตามด้วยครับเราก็จะเป็นการใช้แกนหมุนทั่วไปมาติดเข้ากับส่วนเกาะหัวไหล่ที่จะทำให้เราหมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังได้ครับส่วนเกาะหัวไหล่เรายังหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างได้ต่างหากครับส่วนเกาะที่อยู่ตรงด้านข้างเราก็กางออกมาทางด้านนอกได้แล้วก็หุบเข้ามาทางด้านในได้ครับส่วนหัวไหล่กางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณเก้าสิบองศานะครับส่วนต้นแขนก็ยังเป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาข้อศอกจะมีจุดจับด้วยกันทั้งหมดสองจุดจะทำให้เรางอส่วนแขนขึ้นมาได้สูงประมาณนี้ครับโดยสำหรับตอนที่เราทำการงอส่วนข้อศอกก็จะมีส่วนโช้คสีเงินที่อยู่ตรงด้านหลังข้อศอกเคลื่อนไหวตามด้วยครับส่วนข้อมือจะเป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาครับแล้วก็ยังมีแกนหมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้ครับส่วนนิ้วโป้งเราจะหมุนออกมาทางด้านนอกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะหมุนเข้ามาทางด้านในแบบนี้ก็ได้เราก็ยังสามารถหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาเพราะส่วนนี้จะเป็นข้อต่อบอลจอยครับและด้านในฝ่ามือก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้ครับแล้วเราก็จะใช้อีกสี่นิ้วมือเพื่อใช้ในการเปลี่ยน part ครับส่วนเกาะกระโปรงด้านหน้าทั้งสองข้างก็จะเป็นการใช้จุดขยับที่เป็น ball joint นะครับที่เราจะสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างหรือจะหมุนออกมาทางด้านข้างแนวนี้ก็ได้นะครับส่วนเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังเราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับด้านล่างได้อย่างเดียวครับเราก็จะมีส่วนโครงในที่เราหมุนขึ้นมาทางข้างซ้ายก็ได้หรือจะขึ้นมาทางข้างขวาก็ได้นะครับตรงส่วนตรงกลางสำหรับส่วนขาก็จะมีจุดขยับที่เชื่อมต่อกันตั้งแต่ส่วนด้านหลังต้นขาจนมาถึงส่วนหัวเข่าเพื่อทำการงอส่วนหัวเข่าลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้เลยนะครับโดยสำหรับการงอส่วนหัวเข่านี้ก็จะมีส่วนโช้คที่เป็นสีเงินที่อยู่ตรงด้านหลังต้นขาคอยเคลื่อนไหวตามครับ แล้วก็มีส่วน thruster ที่อยู่ตรงหัวเข่าส่วนนี้หมุนขึ้นกับหมุนลงได้ครับส่วนข้อเท้าจุดแรกเราจะหมุนเข้ามาทางด้านในได้แล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกในแนวนอนได้นะครับจุดที่สองเราจะหมุนลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านบนได้สูงได้ประมาณนี้นะครับโดยสำหรับสองจุดขยับนี้ก็จะมีส่วนโช้คที่เป็นสีเงินคอยเคลื่อนไหวตามด้วยไม่ว่าจะการหมุนออกมาทางด้านนอกหรือจะหมุนเข้ามาทางด้านในแล้วก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างครับแล้วก็ยังมีแกนกลางข้อเท้าที่เราหมุนออกมาทางด้านนอกได้แล้วก็หมุนเข้ามาทางด้านในอีกแนวได้ครับแล้วก็มีการเก็บใบมีดสีดำที่อยู่ตรงด้านหลังตรงส้นเท้าเราหมุนลงมาทางด้านล่างได้ใบมีดที่อยู่ตรงฝ่าเท้าด้านหน้าเราก็หมุนขึ้นมาทางด้านบนได้นะครับแล้วส่วนฝ่าเท้าด้านหน้าก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากครับเราก็จะเป็นการนำรูตรงส่วนต้นขามาติดเข้าแกนวงกลมที่อยู่ตรงหว่างขาก็จะทำให้เราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วก็การก้าวมาทางด้านหลังก็จะทำได้เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยครับและนอกจากนี้เราก็ยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ด้วยนะครับและแกนกลางหว่างขาส่วนนี้ก็ยังมีแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากครับและส่วนต้นขาเราก็ยังหมุนออกมาทางด้านนอกกับหมุนเข้ามาทางด้านในได้ครับส่วนเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านข้างนะครับก็จะใช้สำหรับการเก็บใบดาบทั้งหมดสามเล่มนะครับโดยที่ตรงเกราะด้านข้างส่วนนี้เราจะหมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับส่วนโครงในเราจะเลื่อนขึ้นมาทางด้านบนได้ต่างหากด้วยนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีแกนข้อต่อบอลจอยที่หมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้ครับเราก็จะเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็นวงกลมมาติดเข้ากับรูตรงส่วนโครงในของเอวนะครับโดยตรงส่วนนี้เราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างได้ต่างหากครับเราก็จะเป็นการนำส่วนเอวมาติดกับแกนวงกลมที่อยู่ตรงด้านล่างหน้าท้องนะครับก็จะทำให้เราหมุนส่วนหน้าท้องมาทางข้างซ้ายได้แล้วก็หมุนมาทางข้างขวาได้ครับและตรงส่วนหน้าอกก็ยังมีแกนหมุนที่คอยทำหน้าที่เป็นมุมก้มลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถเงยขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ด้วยนะครับสำหรับการทำมุมก้มกับมุมเงยก็จะมีส่วนโช้คสีเงินที่อยู่ตรงด้านหลังคอยเคลื่อนไหวตามครับแล้วก็ยังมีแกนหมุนมาทางข้างซ้ายก็ได้หมุนมาทางข้างขวาก็ได้นะครับตรงส่วนนี้ก็จะมีส่วนโช้คสีเงินตรงส่วนหน้าท้องคอยเคลื่อนไหวตามครับเราก็จะมีส่วนสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวอยู่ที่ประมาณเกือบ ยี่สิบเซนติเมตรครับสำหรับส่วน backpack จะมีท่อ thruster ที่พอจะหมุนขึ้นกับหมุนลงได้นิดหน่อยครับส่วนโล่ที่อยู่ตรงด้านข้าง backpack ส่วนนี้ก็จะเป็น ball joint ที่หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา และเราทำการดึงแกนข้อต่อที่เราเก็บไว้ทางด้านในส่วนตรงกลางส่วนนี้จะใช้จุดขยับที่เป็น ball joint ถึงสองตำแหน่งไม่ว่าจะโยกขึ้นมาทางด้านบนก็ได้โยกลงมาทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือจะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังก็ได้แล้วก็วิธีการติดตั้งส่วน backpack ก็จะเป็นการใช้แกนวงกลมที่ไม่มีจุดขยับด้วยกันทั้งหมดสองตำแหน่งติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านหลังตัววีด้าได้เลยครับเราก็สามารถเปิดส่วน cockpit ออกมาได้ก็จะพบเจอคนขับที่นั่งอยู่ด้านในครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Black Megazord จากลาย Full Line Model ของค่าย Frame Toys ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าอกครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Blast Impulse Gundam Spec ทู ที่มาจากสเกล อาร์ จี จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับเอวครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Blue Taurus จากลาย SMP ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าอกครับสำหรับนิ้วมือที่มาเปลี่ยนก็จะมีทั้งหมดสามแบบครับโดยที่แบบแรกก็จะเป็นลักษณะการกางนิ้วแยกออกจากกันครับแบบที่สองก็ใช้สำหรับการถือ Burst Saber ครับและแบบสุดท้ายก็จะให้มาทางข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วก็จะใช้สำหรับการถืออาวุธประเภทปืนครับ อาวุธอย่างแรกปืนไรเฟิลก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเทากับสีเทาเข้มโดยจะมีส่วนลำกล้องจะเป็น part ใสสีชมพูและด้านใน part ใสก็จะมีการติดสติกเกอร์สีเงิน metallic แล้วเราก็ยังสามารถถอด magazine ออกมาได้ครับแล้วเราก็ยังสามารถใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างปืนไรเฟิลมาเลือกติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงเกาะกระโปรงด้านข้างทั้งหมดสามตำแหน่งได้ครับอย่างที่สอง Burst Saber จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเทาเข้มแบบเดียวกับเกราะด้านนอกของตัววีด้าโดยจะถูกแบ่งเป็นเกราะกระบังดาบกับส่วนด้ามจับครับและวิธีการติดตั้งใบดาบก็จะเป็นการนำส่วนเกราะกระบังดาบมาติดเข้าแกนวงกลมของส่วนใบดาบแล้วเราก็สามารถดึงออกมาได้เลยครับอาวุธอย่างสุดท้าย handgun หรืออาวุธรูปแบบปืนพกจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเทาเข้มทั้งหมดสามชิ้นมาประกอบรวมกันและเราก็ยังสามารถขึ้นลำปืนได้ครับแล้วเราก็สามารถนำ handgun มาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงส่วนโครงในของเกราะกระโปรงด้านหน้าได้ครับแล้วก็มีที่นั่งให้เราเลือกติดอีกหนึ่งแบบโดยจะมีการติดสติกเกอร์สีแดงกับสีดำครับแล้วก็ตัว figure คนขับในท่ายืนครับแล้วก็มีใบดาบคนละแบบกับที่ติดในเกราะกระโปรงด้านข้างโดยที่ด้านหลังจะมีการติดสติกเกอร์สีแดงกับสีดำครับและยังมีสติกเกอร์ตรงส่วนดวงตาให้เลือกติดเพิ่มอีกหนึ่งแบบครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับเริ่มจากการแยกสีตั้งแต่โครงในจะเป็นสีเทาแล้วก็มีสีทองตรงส่วนต้นขาและส่วนโช้คที่อยู่ตามจุดขยับจะเป็นสีเงิน metallic ส่วนเกราะด้านนอกจะเน้นสีน้ำเงินอ่อนที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวหุ่นตามด้วยการใช้สีดำตัดกับสีเทาเข้มเพื่อเพิ่มรายละเอียดแล้วก็มีชิ้นส่วนสีขาวรวมถึงสีแดงที่อยู่ตรงเกราะกระโปรงด้านหน้ากับด้านใน thruster แล้วก็มี undergate ตรงเกราะด้านข้างปากกับส่วนเขาครับส่วนการใช้สติกเกอร์จะมีแค่ตรงส่วนดวงตากับตรงกลางหัวที่อยู่ตรงด้านหลังและ part ใสที่อยู่ตรง backpack ครับโดยหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเหลือแผง A B C D หนึ่ง และ ดี สอง ซึ่งส่วนนี้จะไม่แปลกใจเมื่อใช้ Google ในการแปลภาษาออกมาเป็นแผงของ Gundam Frame ครับส่วนจุดขยับโดยรวมหลังจากที่ได้ลองโพสท่าต่างๆดูแล้วเรียกว่าทำออกมาได้ดีเลยครับแต่อาจจะมีแค่แกนข้อต่อวางขาติดกับส่วนต้นขาที่ไม่ได้มีความแน่นมาตั้งแต่แรกเมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งหรือยิ่งเราขยับส่วนนี้มากเท่าไหร่อาจจะทำให้เราต้องกังวลว่าจะหลวมมากกว่าตอนแรกครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับและถ้าใครชอบสไตล์กับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ